เฮามาซื้อมาซื้อแถวนี้เองมันค้ำมันมืดแล้ว เพราะว่าเฮาก็มาฮอดค้ำแล้ว เฮามาซื้ออยู่นี่อีหลานนึง ค่อยเชื่อพี่เป็นก็ยังเจ็บ
เจ้ามากระดูกนะ
คุณ
เชื่อพูนพูน
แม่อีโม่คุณค่อยพี่กล้าจับอันนี้ค่อยยาน
ก็ชัวกระดอก
ค่อยพี่เคยเชื่อจะคืออะไร ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านตอนนี้ค่อยก็กำลังจะขึ้นป่าเนาะมื้อนี้ขึ้นกับหัวหน้าดอนไม่ได้ขึ้นกับหัวหน้าปลาซิวขึ้นกับหัวหน้าดอนพุ่น เมื่อวานนี้กินมื้อมื้อนี้ไปไปไปหาคบหากินอยู่ป่าก่อนพี่น้องเอ้ย
เข้าได้ไหน
ตอนนี้เพิ่นกำลังจัดเครื่องจัดของขึ้นรถเนาะ
ดำด่างเนี่ย
ดำดังเอาไปติดจักเอาเอาหุ่น
อ้วนลงไปไม่แก่มันอ่ะ
ห้าแล้วก็มามองนะ
ซื้อมาแล้วยังมีเยอะอันนั้นอยู่มีเยอะผ้าอยู่
อืม
รถนี่พัดไม่บอกรถจักรนี่พัด
อ่านี่กูเลย นะเอาไฟหมวกเอาไว้ไหน
อ้าว
กินมองสิเราเบี้ยวหมูกินกินนี่ ตอนนี้กำลังจะออกไปเลยพี่น้อง
ใช่ ค่อยได้
แม่แตงโมแน่ตาพานกองแล้วก็สาวไทย
สบายดี
สาวโม่ไปสาวมุก
มูก็กอดมูกอดมาอยู่กอดลูกเพน
ลูกเพิ่งกลับไปนะบ่
อืม
ล้างล้างล้าง ครับ เยี่ยมเยี่ยมเอาเลย อาที่เก็บนี่ไปวาดเชิญ
ตอนนี้แต่นายพานกองเพิ่นไปเอามากระดูเสือกลับนะทุกคน
โม่งช่วงนกตก
จดเอามากระดู
แม่กะมีฮัตทีอยู่แม่แม่ฮัตทีก็ตุ้
หมางเมื่อแล้วเนอกกับตุยนะ
มาพี่อ้นมานะอ้น
หัวนะฮักปุยเด้ ง่ายล้างทวนลงมาพี่อีก
เจ็บ โอ้พันดาวหูเรา
มาก็นี่
ขาสีแดงๆนะนะ
แมวโม่
เขาได้สิ
ฮ่านค่อยท่ายเนี่ยเห็ดนั่นมืด
มึงลงไปเอามาคาดิ
วันนี้นะเขาได้คลิปเด็ด
ที่เรามาวาง
เอาเล่แกมละ
โม่มามึงจะจุบปากกู
เห็นผู้ชายไม่ได้มาตัวแม่หรือตัวเทิกนะตัวเทิก
ตัวเถอะ
จังพ่อมันยังจูบแก้มนั่นแหละสะ
มากับคืนนั่นกับคืน
ดูแม่
ตัวแม่
ไปแล้วพ่อโม่
ปีหน้าชื่ออะไรไม่ใช่แล้วปีหน้า
ได้จูบแก้มเราไปแล้วพู ก็เอามาแล้วได้มาแล้วมากระดูกให้เสื้อกลับ
จะมือเอาให้เยอะ
โอ๊ตเอามานี่มา
อาหารยังไงทวนในรีได้บัดนี้
เอาอยู่เอาเชือกครับนี่นะ
โอ้ยได้
มากระดูกนะบอ
กินด้วย
อีด่ามาแน่
ไก่โตวนะ
นี่นะซึ่งข้าตะพานก็เอามากระดู
จากคนเอามากระดูกมาแล้วก็ เดี๋ยวเดินทางต่อนะ
มีแน่ผมนะท่านแม่
โอ้ยมามาจ่อยวีนะ
ไม่มีขัน
เอาแม่มานะ
นี่เราไปแล้ว
อันนี้กำลังฮอดบ้านสังแตม ฮอดบ้านกระตอง ตอนนี้สาวมุกคนกำลังไปซื้อขนมเลยเนาะไป ฮอดอยู่ซิเลอร์ซื้อขนมเพลงนั้นนะฮอดบ้านกระตองเพิ่นเลยซึ่งซื้อ ซึ่งซื้อของไซแล้วก็ซื้อขนมสาวมุกแน่
ไปจอดอยู่ที่เลิกไป โอ้ไปนอนอยู่เลยตากแดด ตากแดด
ฮ้อนบ่นะเฮ็ดเสือมันโพด
นอนอ่ะ
ฮ้อนหาสนตะมู
อืมหาชนหาชนโฮม
เอาเอามาคือ
นอนด่า
กี้
มวยไทยมุกมามาเรามุก
ฮะ หันตะนังหาได้ละ
นี่นั่งนี่นะเอามึงเอาไอ้ดำลูกอ่ะ
โอ้ซื้อน้ำเกลียวพุ่นนะ
ยาก็มีรถ
โฆษณาโซดาโซดา
จะไม่ยอมแพ้คือ จะอยากนอนแบบนี้เหมือนกัน
โน่ เราจะป่าก็ถึง จุกปะเลยเนาะ จุกจุกจุก
นอนดูบอก
เออร่ม
ตอนนี้ในผ่านกองพลลงยามแฮว ย่างไปบ่หรือหรือรถที่ท่า
เออจะไม่ลงไป
เป็นชุดใหม่แล้วเรียบร้อยแล้ว
ชุดไม้ชุดลงแล้วมัน
ชุดฮอดง
กับหูดอีกบัดนี้
<laughs> ชีวิวเหรอ
เปิดดิ
ไกลถ้าว่ายังกินข้าวไป
มันบ่อนไหน
มืด
เออยามเหี่ยวมัน
เจ้าย่างไปผู้เดียวบ่
เปิด
เดี๋ยว
เปิดก่อนไปซื้อ
มันไกลเลยเนาะกินข้าว
เข้ากระดำดอก
ข้าวจำเจียวกับบัวพัก
เรารัก
มันดม
ช่องล้างย่างไป
มันก็สลบนั่นล่ะ
สลบ
ปั่นหมุนเดียวอยู่ไม่มือยา จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ยังเอาคำไปห้อง
สองโมงเช้าสี่
จักโมงเช้าสิ
ทำอะไร
เช้าฮอดบอน
ยามกว่ายามแมวได้เอา
โอ้ยยำ
เหี่ยวจักลาง
คนรบมาก จักที่ปลายลาง
โอ้ สิปลายลาง
โอ้ไม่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 
ในผ่านกองเพิ่นก็ ลงอยู่หันเพิ่นจะเฮายามแหวเนาะเฮาก็ไปต่อ แม่สามมุกกับแม่ก็จักมันเฮ็ดพี่ละอยู่
ลิงลิง
ลิงลิง
เงินดีๆแล้วเขาบอกโคปัด
ลงบ่ ลงบ่ ลงนางลง
บิทันฮอดซ้ำตีรถรอดละ
กี้เฮ้เลย
อ้อทางไส้ทางพุ่งแล้วนะ
กี้เหี่ยว
เงี้ยวไป
โย่
บดอนพ้นไปหาเห็นแค่ได้เห็นก็คือนึง เกิดสแมงตีนรอน
ทำเจแน่ไทย
แพ้พอนะ
อ่ะ งักแล้ว ได้บ่ได้อยู่แล้ว เขาคือ กี่ มีก็รอดน็อตก็รุด
ดีแล้วบ่น้อย หูปีแท้ไปทับบุญกว่า
เอาว่ามันกึกกึก
ดีจะมันเพ้อ
เราแห้ง มาลักคืนบ่โอน
มันจะยายมัน
มันไปท่า มันไปท่าอยู่ไกลนี่เองยังอีโอนเห็นก้นมัน
ถ่ายไกลก็ได้
ไม่ได้เห็นละ
ไม่ได้เห็นละ
มันมีชงเนาะ
ดมพร้อมบ่
มามีชง แต่หน้าก็นุ่งช่องไว้หน่อย
มันช่วงน้อย
เจอกับพระดำเนาะนั่น น่าเอาเพื่อนนี่ไป
เนี่ยโจมพื้นนะขึ้น
ไปลอง
เอาขึ้นเด้อให้โดนโดนนะโจมขึ้นอันนี้
บ่เห็น
นี่เลย
กระแจ
แจแจเดินหันนะอยู่ในใน
รถตีนรอดมาแวะเอาเฮ็ดเลย เฮ็ดกระด้าง
เห็ดกระด้างเอาไปชุบ ไว้แช่น้ำ
แช่น้ำซุป
ชุบกิน ที่จะ แรง มันก็เลย
คือมันอ่อนอยู่แต่มันกระแดงนี่เนาะ เบิ่งนะมันขาวอยู่มันยังได้แดงเลยนะ
นี่บ่พักลายไป
อืม พังหอก็มีเฮ้ย
ทำไมทำไมตาม
แล้วเราก็จะไปต่อเลยบัน
เจอเบาเฮานะ
เอาใช่เลย
ไป
ฮะ
ยังไม่ฮอด
แม่ก็มา
หอด ไม่เตยอย่างเงี้ยเงี้ย เขาเลยเตยแล้วเด้
พี่เหลือห้อยพอนะ
ไม่โดน
นี่นะห้อยโดน
เออฮอนไม่โดน
งามเนาะ
เตยมากองกันเลยมัน
ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบอนแล้วเพิ่นว่า มาพักอยู่ตาดขาแดง อยู่หมองนี้ตาดขาแดงของเราไปก่อนนี่คือตาดด่านห้วยติ้ว เดี๋ยวไปลงเบิ่งทีหลังเด้อ มาน้อยก็หิวน้ำไปกินน้ำก่อนหมู่
มาฮอดก่อน
มุกพอบีเหงาจักดีมุก
มันก็ลงไปล้างมือ เป็นหิวข้าวเป็นอะไรหิวข้าวแตงโมนะ นี่นะ
สายน้ำป้าแล้วนะ ไหลวิยุทธสายเลยสายน้ำนะ พี่เลอโมนะ มันเดินน้ำเนี่ยเริ่มมาเดินน้ำ
มันเดินน้ำกะ นี่มันเป็น
เอ๊ะ
พลาดแต่มันจะพลาดพลาดคือมาเดิน
ทุบเรือเขาอยู่
อืม
อืม
มันจะพลาดแน่เนาะ
หาพี่ช้ำมาเด้อ พี่ช้ำมาเด้อเฮา น้ำไหลตลอดเลย สะดวกสบายได้อยู่แถวนี้เพราะน้ำน้ำมี น้ำมันไหลอยู่
แม่บรรณาจารย์
<laughs> สาวไทยวรรณาจารย์
มันน่าแพ้ครับ มันพลิกแล้ว
บรรณาจารย์
กินแตงโมอีละ
อืมมาได้กินแตงโม
ซื้อแตงโมมาตะบาน
แตงโม
<laughs> หวานบ่โม มุก
แตงโมคือแตงโม
<laughs> กินผู้เจ้ากินเซล
อีหมอ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กินเซลเดียว
เพื่อไม่ได้เป็นซื้อแตงโมห้ามกิน แตงโมกินได้
<laughs> มาหอดพีมันหลายโมงแล้วเนาะเยอะเข้าแล้ว
โมงห้าโมงแรกละว่าเดี๋ยวผมก็มี
ห้าโมงแล้ววันนี้
จักผมจักเลย
ยัง
สี่โมง ไปห้า
สี่โมงกว่า
ไปหาก้อนนี่ฮอดฮอดกะสี่โมงกว่าหาก้อนนี่กะ
ไปทางเลิก
จักพี่เลือน มันจะว่าเจ้าพันนั่นเองเพราะอันนั้นเว้าเลย
แกงน้ำเจ้า
อืม
เป็นมันเศร้า เสียงตู้ดังดีเนาะ
สมโมเพิ่นก็จะตำแตงนะมาฮอดจะกินข้าวตำแตงกินก่อน
นี่กะ
ยังมีแนวกินเนาะเอาแตงมาตะบาน
ก็แตงโมนี่ก็คิดว่า
ชุบเฮ็ดกระด้างบอกเมื่อแรกนะโม
จาก
<laughs> ตาพานเพิ่นไปจักได้พุ่นเด้อเนาะ
แตงโมกันทีละแตงตาม
เออแม่
บ้าน ตำโทน้ำตำแตงน้ำ
หนังก็ อืมคือประโมทแล้วเด้
โมกกับพี่ยอมปดอีนะหนาวปะนี่
ยานมงเฮ
เอาแตงมาเดี๋ยวนี้ทุกคน
นะฮะ ง่ายลืมมันมาเล่นนั่นเด้เนาะ
โอ้ เฮ้ย มีอะไรคะ
คือป้นนะ
เอามาให้หมด
ไทยก็มา
ฝรั่งก็มาอีเดียก็มาอังกฤษก็มา
อังกฤษนะคะ
เนี่ยแหละเป็นอังกฤษอังกัดนะหมด
ยอมไม่เห็น เขียนนำบัวก็ได้
ทอยส์
ดำมาทีนี้
เจอหมายโอนลักมือละ
มือเธอดำปะจ๊ะ
บ้าไป ท้านี่นี่
บ่ยอมรับนะ
เท้าฮักเมียก็ยังมาผาย
เบิ้ง หนึ่ง
เฮ็ดแน่ตี
ตัวโม่พอดีในตัวโม่
ค้างนะค้างคือ
นี่สาวไทยเพิ่นดำมาโท
น้ำเพชรอันตำโทน
แต่จอนมันกับแตงโมกันยำมาแต่
ยำมาเตะ
ยำโลดยำข่ายยำข่ายเนาะ
แล้วก็ตำ
แล้วก็ตำก็กิน
แซ่บ
ยักแซบหรือบ่
ยำแล้วล่ะมันก็ติ๊กบดไม่ต้องอึไม่ต้องยำอีก เราเรายำเราเอะเรียบร้อยล่ะ
อืม คือโลด
อืม ตักเฮาก็อื่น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 
อันนี้ไปเฮ้ออันตะกะเตนพุ่น
มีอย่างนี้เนาะ
มันนี่มีแฮว
ไม่ต้องให้ยำมือ
โปรโมเซอร์แล้วตั้งโนนะ
อืมแหละมันแหละทุกคนยัง
เละตะตู
แหละแต่ก็โต
ตำแตงเป็นอะไรเริ่มโม่ชิมนะ
แซ่บ
ใช่ปะ
กินข้าวแล้วก็มี
เดี๋ยวหาเจ้า
เอามาเดินน้ำเอาไปเอามา
กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อทุกคนกินข้าวแล้วไปหาเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่
เฮ็ดให้เหรอ
หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีก
ไปปะ
เอาไปไอ้บอลจะข่าวผ่านอีพอมีป่ะ
กูเนี่ย
เอากะกินข้าวนำ
เวิร์นอยู่มาพี่ไทยมั้งนะ
ตำแตงกับตำโท
โอ้ยน้อง
ตีเดียวก็พออีหมูฮะ ปิดเลย
ใช่ปะ
แค่เขาอีก มึงมันแดง
ทำกันได้ทุกคนตำแตงและตำโท
หมวกกับพี่โพสนี่นะ
เอาผักกาดได้ไหม
มี
มันแนวมัน
สำหรับปลากินอยู่
เอาเสื้อเอาพี่มาเลย
เอาปลาให้เลย
ประมาณ
แล้วเห็ดกูมาแกะกูด้วย
มึงอะเหะมา มา
บวกมันนะ
เอาบ่ เอาไปหาชออันยังเหะมาอยู่
อืมคือตัว
แล้วก็ว่าบิเพ็ดบิเพ็ด
หนูเอาเข้ามาเนี่ย
เพื่อก็จะกินข้าวเลย <laughs> หน้าเก่งหน้าเกลียดแหละ
กินข้าวแห้ง
มาน้อยก็เยอะวะนะ ติดคอไปแล้ว ให้มีนุ้ยเด้ออ่าอ่าเขา รักจริงแกได้ กินข้าวทุกคน ผักกระเม็กมันงามมั้งไงจริงเอา
ฟัง
พอดี
เดินทึ่งนะบ้องนะ
มีบ่แถวนี้กัน เอากินน้ำแล้วแล้วก็ค่อยกับแม่แตงโมก็เยอะไปเสื้อกับ เนี่ยเพนเต็มมากระบกละ นี่มากระบกแล้วก็เอามากระดุน้ำมวย
อยู่ขานี่
ส่วนสาวโมกับสาวไทยแล้วก็ สาวมุกเพิ่นไปกินมาเด้อน้ำอยู่ กลางด่าน อยู่กลางกลางน้ำว่ากลางด่าน กลางห้วย แต่มองนั้นมันไม่มีน้ำ มาก็แล่นไปแล่นมาอยู่
เตละวัด
ส่วนพอแตงโมกับผู้เพิ่นไปเสื้อมองผู้พอได้ยามเพิ่นว่าไปเสื้อมองอยู่ คอยไปบ่เห็นดอก หาเห็นแต่ทางเพิ่นไป มากระดูกเอาเพิ่งนึงบ่เฮ้ย
ลูกเขากับผ้าเพิ่ง
มากระบกเจ้ยเอา
เยอะเอามากระบอก
เชื่อกลับลองเบิ่งมาก่อนนี้ยังไม่ได้เชื่อกลับมาหานี้จะเชื่อกลับ บัดนี้เราก็จะได้ไปซื้อกลับนี่กลับเราก็เตรียมแล้วแล้วมากระบกพี่เหลือเราก็เตรียมแล้วแล้วล่ะแม่แตงโมเพิ่นไปก่อนแล้วไปสองคนกับแม่แตงโม
มากับไปหาใช้กราฟหน้าทุกคนครับละ
นี่กลับเฮา ซื้อเซมไปนำ
ครับ
ซื้อกลับไปนำ
เพราะว่าเฮาดงกับมันเริ่มมืดนะเริ่มจะเห็นหุงนะ มาอยู่ปะ หาใส่อยู่ข้างใน
เสื้อมากระดูกเอาบ่เฮ้ย
กระดูกก็ได้ กระดูก หักบกนะ ใส่ใต้คอนนี่
นี่นะทุกคนด้านหนูเนี่ย เขาจะมาเซอร์กับอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นด้านทางเข้าไปลองเซอร์ลองเบิ่งก่อนก็ไม่เคยเซอร์จักเทื่อมันเป็นอะไร เพราะว่าก็ยังไม่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ปีนี้มันรีบมือจนมันเป็นอันอื่น ค่อยเชื่อพี่เป็นก็ยังเจ็บ
เดี๋ยวมากระดูกนะ
คุณ
เชื่อพูดพูด
แม่โม่คุณค่อยพี่กล้าจับอันนี้ค่อยยาน
ก็ชัวกันเนาะ
<laughs> ค่อยพี่เคยเชื่อจะคืออะไร
ไอ้ เชื่อมกระดูกนะ
ลองซื้ออยู่นี่ลองเบิ่ง อ่ะไปซื้อล้างใหม่บัดนี้ มาฮอดแม่แตงโมแล้วเพิ่นซื้ออันนั้นกับดัก กับดักเห็ดคุยหนูแล้วเพิ่นซื้อกับดัก คุยหนูนี่ไม่ได้ซื้อตามฮอนนะ
หอนก็มี
ฮอนก็มี
หอนก็ชื่อพูดก็ชื่อ ยำเงียบมือเลย เรียบก็
มีมั่นใจ
อืม
เสียงนกก็ฮ้องขนาดแล้วเนาะ
อืม
ยามค่ำๆนี่นกฮ้องแซวๆ
นี่นะกลับกลางแล้วล่ะ
เอาผู้เชื่ออีบ่
ผู้ไว
ตูไม่ได้พูดเลยกินนี่ไหน
ยำมันดึงไป
เชื่อแล้วก็ย่าไม่พูดไม่พี่เลยเลย
แล้ว
มันจะเอามาซื้อมาซื้อแถวนี้เอง มันค้ำมันมืดแล้ว เพราะว่าเราก็มาฮอดค้ำแล้วเอามาซื้ออยู่นี่อีหลานนึง ยันแต่มันนิดนึง เห็ดกระด้างหลายหลายมืออื่นมาเก็บเห็ดพร้อม คือวิญญาก็แล้วซะ ฮะ หลังนึงหลังที่สองนี่แหละ ฮะ กลับเฮาซื้อแล้วล่ะแม่แตงโมเพิ่นก็มือก่อนนะ นี่กลับมันเฮาก็เลยทำนี้ละ พอดีมือบอดแล้วบางคำมันมืดแล้วบัดนี้ เฮาก็มาฮอดบอดแล้ว สาวแตงโมเพิ่นก็พอเดียว กางเต็นท์แล้วแล้วล่ะ ค้ำพอดีฮอด ตอนนี้เฮาก็มาตาเสื้อกลับแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดบอดก็พอดีมืดสำหรับคลิปนี้ก็จบจำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้มาขอขอบมกขอบเจอผู้ติดตามและรับชมเด้อ